ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พ่อใหวคนเดิมนะครับ วันนี้พ่อไหวก็ได้มาอยู่ที่มาเยี่ยมมายาม พระอาจารย์สงวนครับ กับมื้อนี้ก็ มาด้วยความเป็นห่วงนะครับ ว่าเป็นยังไงก็บ่มีไผมาหรอกครับบ่มีคนครับมากัน 2-3 คันนะครับมาแต่ว่าคนสิไปสิมาก็บ่ค่อยมีดอกนะครับเนาะก็เลย ขึ้นมากราบไหว้เพิ่นขอคำแนะนำอีหยังจากเพิ่นว่าเป็นห่วงเพิ่นเนาะครับเนาะว่าเพิ่นมีอีหยังแหน่ เป็นจังไดแหน่เนาะครับหลังจากโควิดขึ้นมาวันที่15แล้ว ที่มีโควิดมีหยังเนาะครับ ขึ้นมา คุยจาเพิ่นก็ให้ธรรมะไป หลายอย่างครับเพิ่นอาจารย์แนะนำให้บอกว่าช่อง YouTube เพิ่นเป็นห่วงย่อง YouTube ครับเพิ่นบ่ว่ายังเป็นห่วงอาตมาเด้อว่าซั่นบ่จงเป็นห่วงหลวงพ่อดอกว่าซั่นว่า หลวงพ่อบ่เป็นหยังว่าซั่นว่า บุญรักษาว่าซั่นว่ามีบุญมีกุศลรักสมรักษาแล้วก็ เพิ่นก็ บ่ต้องเป็นห่วงเพิ่นนะครับเนาะ ส่วนเฮาก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ขึ้นมาเยี่ยมมายามมาถามข่าวกับหลวงพ่อ ก็ มีความเป็นห่วงกันนะครับเนาะธรรมดาลูกศิษย์ลูกหาเป็นห่วง ขึ้นมาเยี่ยมยามแล้วก็จนค่ำครับ มาตั้งแต่ บ่าย 3เดี๋ยวนี้ก็ที่6 โมงแลงแล้วมั้งครับตัวนี้ <laughs> กำลังสิค่ำแล้วก็ฝากกันลงกลับขึ้นกลับขึ้นเมื่อมันสิค่ำทางเนาะครับเนาะค่ำทางกลับบ้านยาก <laughs> ค่ำทางกลับบ้านยากอันนี้ครับบรรยากาศการเดินทางนะครับเด้อพอไว้ให้ชมบรรยากาศการเดินทางเดี๋ยวก็สิมีช็อตเด็ดๆหน่อยครับ มีช็อตเด็ดๆให้เนาะครับเนาะ เพราะว่ามาหาเพิ่นอาจารย์เพิ่นก็บ่ให้ผิดหวังนะครับบ่ให้ผิดหวัง โอ้ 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 กระทากกะจังซี่แหละครับน้ำ กับพอไปได้มาได้ครับเนาะ บ่ทำกับทำงูช่วงหรอกครับ <laughs> แต่ว่ามันกระทั่งดีมันก็ยังพอไปได้มาได้อยู่ มากันหลายคนอยู่ครับ เลยขากลับก็เลยให้ชมบรรยากาศครับ บรรยากาศการเดินทางกันผจญภัย นะครับเนาะ คันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อไหวนะครับเด้อพ่อไหวสิมีตัวดีให้นะครับมื้อนี้ <laughs> มาหาเพิ่นอาจารย์สงวนแล้วเพิ่นเดิน บ่พลาดนะครับบ่พลาดเด้อได้ครับได้อยู่แต่ว่ากัน นี่เฮาก็ช่วงการเดินทางก่อนครับว่าเฮาเดินทางมานี่ขึ้นเขาลงเขานี่ค่ำมืดตื่นตาปานใดก็ ต้องมานะครับบุก เพราะว่าโควิดมันอยู่ในเมืองครับแบบนี้ครับโควิดมาหาเอาตัวดีอยู่ตาม ป่าตามเขานี่แหละครับ โอ้ ลงเขานี่ก็ โอ้เบรกก็ลงแห้งเนาะครับเนาะมันต้องเดี๋ยว <laughs> อะไรแล้ว โอ้เบรกก็เสียว <laughs> ลงแห้งโหด มันเป็นทางคอนกรีตตรงไหนก็ปล่อยวูลงไปนะครับเนาะโอ้ เอานี่แหละครับโค้งก็ได้ เอาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับแต่ว่ากล้ามาน้ำกันครับใน ช่อง กาพารวย นะครับเป็น อิหยังล่ะเริ่มซื้อช่องกระได <laughs> อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์พ่อใหวคนเดิมเนี่ยนะครับเด้อเข้ามาแล้วครับเบิ่งช่องพ่อไหวแล้วก็เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ข้อสำคัญที่สุดคือ กดหัวประเมินน้อยๆลงไปจิ้มนั่นนะครับ จิ้มจักน้อยลงไปนะครับจักเทียหนึ่งสองเทียแล้วก็ เทียเดียวเท่านั้นครับจิ้มหัวประเมินขึ้นนะครับจะจิ้มหัวประเมินลงล่ะ <laughs> จิ้มหัวประเมินขึ้นให้พ่อไหวเนี่ยครับแล้วก็แชร์ไปนะครับ แชร์ไปให้แน่ครับจะได้ มีกำลังใจนะครับกำลังใจน้อยๆจากท่านผู้ชมนะครับ กำลังใจน้อยๆจากท่านผู้ชมนะครับเนาะ ขอไปนะครับขอกำลังใจไว้ พ่อไหวก็หาแนวทางมาให้มื้อนี้ บ่พลาดครับบ่พลาด <laughs> โอ้ อันบางทางนะครับบางทางโอ้ย กะสิลำบากกันหน่อยทางไปทางมานะมันทางขึ้นเขาเนาะครับเนาะทางขึ้นเขาในดงในป่า ก็ธรรมดาละ เขาอยากได้ตัวดีเขาก็ต้องตามหาเอาครับบ่มาหาเฮาได้ครับตัวดีก็ได้ มี FC ก็นั่งถ่ายอยู่บ้านว่าเป็นหยังครับให้นั่งถ่ายอยู่บ้านเลยครับบ่ต้องออกมาเดินทางมันลำบากออกมาเจอโควิดแล้วก็ไปถึงมองเขาเอาโควิดมาติดเขาก็จะได้กักตัว อันนี้เขาว่าต้องเขาอยู่บ้านเขาบ่ได้กักตัวสักอย่างครับนั่งถ่าเอาเนาะครับเนาะ นั่นนะครับข้อสำคัญคือว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อไหวนะครับ เอาอันนี้ก็ ระยะทางโอ้ งัวครับงัวงัว <laughs> งัวปลางัวปลา <laughs> งัว ชาวบ้านเพิ่นมาเลี้ยงงัวนะครับเนาะ ชาวบ้านเพิ่นมาเลี้ยงงัวเอา <laughs> อันนี้ ตามรถกาพารวยครับกาพารวยก็ลงมาก่อนหมู่ ลงมาติดงัวก็มาทันกันคือเก่า <laughs> เอา บัดนี้ เดี๋ยวพอไว้สิให้ตัวดีนะครับเด้อมีตัวดีให้อยู่ ตุ๊บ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  ตัวดีให้อยู่มีตัวดีให้อยู่ หลวงพ่อสงวนเพิ่นเมตตาอยู่ครับ <laughs> เมตตาอยู่เอาเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเด้อเพิ่นบ่ได้บอกเลขบอกเบอร์เด้อครับเด้อ บ่ได้บอกเลขบอกเบอร์เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเฮาก็เอาไปเป็นแนวทางใส่วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ ข้อสำคัญก็คือการกดไลค์กดแชร์แหละครับ มื้อนี้ก็ โอ้ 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 <laughs> มันกะทางมันยากหน่อยนะครับ อย่ามันมืดแล้วพากันมาลงเร็วมันก็บึ้มบั้มบึ้มบั้มมาเบิดละส่วงล่าง <laughs> โอ้ย กีฬาหน่อยพ่อไหว ลุยป่าลุยผู้ไปโอ้ยกีฬาหน่อยพาไปดีขนาดลูกสาวคนนี้ลูกสาวคันนี้ <laughs> เลขออกมาหันกับเพชรแบบนึง แต่ว่าเลขมีเลข3ตัวหันหลวงพ่อมันบอกว่าให้ไปตัดเลน2ตัวนะครับเด้อมันแนะนำมาว่าให้ตัดเลน2ตัวเอา แล้วก็เพิ่นก็สิ วงกลมไว้ครับเนาะเพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นบอกก็วิ่งล่างวิ่งบนนะครับเนาะมันสิมีวิ่งล่างวิ่งบนอยู่เด้อครับเด้อ คันผู้ใดมักวิ่งเนาะ ก็วิ่งล่างวิ่งบนเอาครับ เงินไหลนะครับผู้เงินไหลวิ่งเอา แต่ว่าวิ่งนี่ชั่วกว่านะครับ โอ้ วิ่งล่างวิ่งบนไปนะครับเนาะก็สิได้ นั่น ขึ้นมาหาเพิ่นคำๆครับมากับปู่ฤาษี ไปบ้านปู่ฤาษีแล้วปู่ฤาษีก็เลยพาขึ้นมา เอา เดี๋ยวจังน้อยสิให้เบิ่งนะครับเด้อเพราะว่ามันทางมันลำบากอยู่ ทางมันยากอยู่ไปเรื่อยครับไปเรื่อย อ้าวครับวันนี้ก็ออกสู่ทางถนนใหญ่แล้วนะครับเนาะก็ให้ชมบรรยากาศไปน้อยหนึ่งนะครับเนาะตัวเลขกันพอไว้สิลงเป็นเลขนิ่งนะครับเด้อเป็นนิ่งๆให้นะครับเนาะ นิ่งๆให้เลข เป็นเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้แล้วล่ะครับแต่พ่อไหวสิลงนิ่งๆให้เนาะครับเนาะมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวนะครับเด้อ ขอกำลังแก่น้อยนิดจาก FC ต่างๆครับ ที่ได้ มีกำลังใจสู่ต่อนะครับเนาะ นำหาตัวเลขตัวใดเด็ดๆที่นำมาให้ครับ วัดใดเด็ดวัดใดดีวัดใดว่าดังนะครับเนาะพ่อไหวสิไปนำมาเอามาให้นะครับเนาะคือ ระยะวันที่28 29 30นี่ครับ เพิ่นเน้นๆนะครับเพิ่นเน้นๆเพิ่นให้ไปบอกเพิ่นบอกว่าให้ไปมื้อนั้นนะครับเนาะ แล้วก็ วันที่26นี่ตามต่อในช่องพ่อใหวคนเดิมหรือว่าไสวชาแนล ก็ได้ครับพ่อไหวสิไป ปูบัวไหลนะครับเนาะปูบัวไหล องค์หญิงสองนางองค์หญิงปทุมมาองค์หญิงศิลาเนตรนะครับเด้อ เพิ่นให้พ่อไหวไปมื้อนั้นเพิ่นบอกว่าวันที่ กล้วยจับนะครับกล้วยจับนี่ที่วันที่29นะครับ วันที่29เพิ่นสิไป เมืองกล้วยจับว่าซั่นว่า <laughs> คือ ภาษาลาวก็สิเป็นภาษาญวนนำเด้อครับเด้อคำว่ากล้วยจับนี่ก็สิกรุงเทพล่ะครับเนาะ ไปแบงกอกกันล่ะครับ เพิ่นสิไปกรุงเทพเป็นอันกองสลากไปเบิ่งกองสลากมาให้ว่าซั่นนะครับเนาะเอาเฮาสิตามต่อวันที่20ขององค์หญิงสองนางวันที่29ครับ แล้วก็ปู่บัวไหลวันที่26ครับเด้อ พอไว้สิตามต่อให้นะครับเอา อาจจะเว้าไปหลายมันยาวมันยืดเปิดปุ๊บไม่ข้อเว้าแห่งหลายบัดนี้เอานะครับเนาะเอาเบิ่งตัวเลขนะครับเด้อพอไว้สิให้เบิ่งตัวเลขนิ่งๆภาพนิ่งให้ตลอดเลยครับพอไว้สิบ่ได้ลงตัวเลขนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นเขียนให้จังได๋ก็ให้เบิ่งไปจังซั่นจดเอาเด้อครับจดเอาครับ
นี่ก็เป็นตัวเลขของปู่สงวนเพิ่นเขียนให้นะครับเด้อที่พ่อไหวขึ้นไปเทิงวัดเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นบนเทิงวัดเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายทำเพิ่นก็เขียนให้แล้วก็ให้เอาลงมาข้างล่างแต่ว่าพ่อไหวก็เลยได้ถ่ายทำตอนแล่นลงมาเนาะครับเนาะตามบรรยากาศการเดินทางลงจากเขามานะครับ ก็ได้ถ่ายทำมาอันสำหรับตัวเลขตัวนี้นะครับปู่เพิ่นบอกให้ไปตัดเลน2ตัวนะครับเลข3ตัวตัดเลน2ตัวเอาเพิ่นมั่นใจ2ตัวเพิ่นว่ามันจะสิผิดตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละครับเนาะก็เลขล่างก็มี28กับ98นะครับเด้อถ้าเลขวิ่งเพิ่นบนนะเพิ่นให้วิ่ง7กับ4ครับอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณการรับชมเอาไว้ก็เฮ็ดให้เป็นแนวทางซินะครับเด้อเพราะว่าบ่ได้ชี้ช่องทางให้เล่นการพนันช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกๆคนซื้อครับเพื่อไปเสี่ยงทายลอตเตอรี่นะครับเนาะเสี่ยงดวงกับลอตเตอรี่หวยรัฐบาลครับอันนี้แล้วปู่เพิ่นก็จะบอกเลยครับเด้อเพิ่นก็ว่าเป็นน้อยก็ได้เด้อทั้งเดือนครับเป็นน้อยก็ได้ทั้งเดือนครับผู้ใดเข้ามาชมคลิปแล้วก็ให้ความมีโชคมีลาภกับทุกคนทุกคนนะครับเด้อหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีอย่างงามๆครับ